รู้ก็ไปไปนะยังไปโรงพยาบาลยังไปนู่นไปนี่คนในนั้นก็คุยกัน เขาจะเลือกไหม พูดนะเข้าใจไหม แล้วก็เลือกอะไรเราฟังอย่างเดียวเข้าใจไหม
อ่าแล้วเขาจะเลือกเบอร์อะไร
เบอร์สองอ่ะไม่เบอร์สองก็เบอร์สามเนี่ย
เอาเบอร์สองสิเบอร์สอง
ไม่ไม่เขาพูดนะไม่เบอร์สองก็เบอร์สามแล้วเบอร์สามจะมาแรง
อ่า
แสดงว่าเขาอาจจะมี นอกวงใน
อ่า
เพราะว่าแรงคุณแม่
ค่ะ
เพราะว่าหวั่นใจมันกลัว กลัวจะสู้เขาไม่ได้ไม่อยากให้แพ้
ไม่อยากแพ้อยู่แล้วต้องช่วยกันไปเลือกนะ วันอาทิตย์ต้องมีคนเอารถพาคุณลุงไปให้ได้
ลุง ลุงจะไปกี่โมงคะลุงจะไปกี่โมง
ก็เนี่ยผมจะมานี่ประมาณ เอาก็นี่นะเอาเก้าโมงแล้วกัน
เก้าโมง
เก้าโมง
มารอตรงนี้เนาะเดินเดินเดินเข้าตลาดดอนกลางมาค่ะ ลุงรอตรงนี้นะใครจะไปมารับด้วยนะคะ
อยู่ร้านแหนมแหนมคลุกเมี่ยงคำนะคะ
แหนมคุกค่ะ เดินเข้าตลาดมา